สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับการแบ่งปันข่าวสารของ Luna Classic นะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะก็มีข่าวที่ต้องจับตาดูต่อไปนั่นก็คือสถานการณ์ของราคา Luna Classic นะคะและก็ข้อเสนอใหม่ที่กำลังเปิดอยู่ตอนนี้ค่ะข้อเสนอนี้ก็มีการลุ้นกันค่ะอาจจะเป็นจุดที่จะดันราคา Luna Classic กลับขึ้นไปพุ่งนะ 10x หรือ 100x หรือไม่นะคะตรงนี้ต้องจับตาดูค่ะเพราะวันนี้ก็มีการแบ่งปันจากชุมชนค่อนข้างเยอะกับข้อเสนอนี้นะคะในเรื่องของการฟื้นฟูการอัปเกรด Blockchain ของ Luna Classic นั่นเองเพราะหากข้อเสนอนี้เปิดและโหวตเสร็จและมีการอัปเกรดในวันที่ 17 พฤษภาคมก็มีการวิเคราะห์คาดการณ์ว่าราคา Luna อาจจะพุ่งขึ้นนะคะเพราะมันคือการเปิดเชื่อมต่อโลกภายนอกของระบบจักรวาลคอสมอนนั่นเองรวมถึงนะทำให้ลูน่าเทียบเท่ากับนะลูน่าเวอร์ชัน2 หรือนะพูดง่ายๆ Blockchain นะมันคือการอัปเกรดจากนะคะที่นะใช้งานไม่ได้เลยนะคะหรือใช้งานได้น้อยมากค่ะ ก็กำลังจะกลับมา เป็น Blockchain ที่มีความสามารถใช้งานได้มากขึ้นค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปติดตามข่าวสารพวกนี้กันค่ะเพราะมีการแบ่งปันจากชุมชน Luna Classic ค่อนข้างเยอะค่ะนอกจากนี้เราจะไปติดตามราคาด้วยค่ะนี่ก็คือข่าวสารสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะก่อนที่เราจะไปดูข่าวสารนะคะคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำในการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะคะสิ่งสำคัญเพื่อนๆอย่าลืม3ข้อนี้เสมอนะคะป้องกันความเสี่ยงของเราค่ะ ความรู้บริหารเงินและข่าวสารนำมาประกอบการลงทุนของเราเสมอนะคะเพื่อลดความเสี่ยงค่ะเรามาดูสภาพตลาดกันเล็กน้อยค่ะตอนนี้ลูน่าบวกขึ้นมาแล้วนะคะ 12% แล้วนะคะตอนนี้ค่ะราคาลูน่าบวกมาที่ 12% มันเกิดอะไรขึ้นกับ Luna Classic มันเกิดจากการเปิดข้อเสนอใหม่หรือไม่นะคะวันนี้เองตลาดหุ้นอเมริกาก็บวกค่ะกลับตัวเช่นเดียวกันค่ะวันนี้ตลาดอเมริกานะคะก็กลับตัวพุ่งขึ้นทุก นะตลาดเลยค่ะไม่ว่าจะ S&P นะคะและก็นะคะเทคโนโลยีดาวโจนส์พุ่งเหมือนกันหมดเลยนะคะแต่ต้องจับตาดูวันพรุ่งนี้ค่ะเพราะวันพรุ่งนี้จะมีการประกาศตัวเลขทางเศรษฐกิจคือเงินเฟ้อค่ะเพื่อนซึ่งเงินเฟ้อหากออกมาไม่ดีก็อาจจะทำให้การขึ้นครั้งนี้เป็นการขึ้นเพื่อเทขายก็ได้นะคะแต่หากประกาศตัวเลขเงินเฟ้อออกมาดีก็อาจจะทำให้นะบิตคอยน์พุ่งกลับตัวนะคะและอาจจะทำให้นะคะ Luna Classic กลับตัวขึ้นไปสู่ราคา นะ เดิมก็ได้นะคะฉะนั้นต้องจับตาดูค่ะอาจจะทำให้ลูน่าพุ่ง 10x 100x ได้นะคะเพื่อนฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะเรามาดูราคาลูน่าคลาสสิกกันเล็กน้อยค่ะตอนนี้บวกไปที่ 10.5% แล้วนะคะเม็ดเงินเริ่มเข้ามานะคะตอนนี้นะคะแรงขยับลงมาแล้วนะคะจากเมื่อวานนี้ขึ้นไป77ค่ะตอนนี้ขยับลงมาเหลือ75ค่ะ เม็ดเงินใน CoinMarketCap 560.79 ค่ะ volume อยู่ที่59ยังไม่เยอะนะคะ เท่าที่ดิฉันติดตามชุมชนนะครับชุมชนค่ะเข้าไปเก็บลูน่าค่อนข้างเยอะมากค่ะเก็บกันทีเป็นหลักร้อยล้าน หลักร้อยล้านลูน่าคลาสสิกค่ะ นี่ก็คือสถานการณ์ราคานะคะเราไปดูตลาดไทยเล็กน้อยค่ะนี่ก็คือส่วนของตลาดไทยตลาดของ Bitkub ของไทยเรานะคะปรากฏว่าลูน่าค่ะติดอยู่ใน top นะอยู่อันดับที่3ค่ะที่มีคนนะมีแรงซื้อมีแรงขายเยอะที่สุดนะคะไปอยู่ในอันดับ Popular ค่ะคนลงทุนเยอะที่สุดนั่นคือในส่วนของนะของกระดานเทรดไทยค่ะใครลงทุนอยู่ที่กระดานเทรดนี้ลองไปเปิดดูนะคะดิฉันเองก็ลงทุนอยู่นะคะดิฉันเข้าไปดิฉันก็ตกใจเลยและเห็นโอ้โหลูน่าดาวลงตั้งแต่เมื่อวานแต่ปรากฏมีคนเข้าไปเก็บค่ะรายย่อยเข้าไปเก็บเยอะมากค่ะ ดันให้ลูน่าไปอยู่ในนะ ความนิยมค่ะทำไม Bitkub นะคะก็คือกระดานเทรดไทยถึงยังไม่ list ออกเพราะมันมียอดคนเทรดค่อนข้างเยอะนั่นเองนะคะไปช้อนเก็บค่อนข้างเยอะค่ะนั่นก็คือกระดานเทรดไทยเรานะคะเพื่อนนะ ตอนนี้ขยับไปแล้วนะคะอยู่ที่31กับ32นะคะดิฉันเชื่อว่าน่าจะดันขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ปาวานก็จะดันขึ้นไปก่อนค่ะเพื่ออะไรเพื่อรอการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐวันพรุ่งนี้ค่ะนั่นคือการวิเคราะห์ส่วนตัวของดิฉันนะคะและก็ตอนนี้ค่ะดิฉันเข้ามาเปิดดูในพอร์ตการลงทุนของดิฉันค่ะ Bitkub ค่ะตอนนี้ลูน่าขึ้นมาอยู่อันดับที่2 Popular ค่ะมียอดเทรดนะก็ไม่ถือว่าเยอะนะคะประมาณ49ล้านนะเม็ดเงินนะคะประมาณ49เม็ด49ล้านดอล49ล้านบาทไทยนั่นเองนะคะ บิตคอยนะคะบิตคอยอยู่อันดับที่2ค่ะ USDT อยู่อันดับที่1นะคะก็คือยอดเงินที่มีการซื้อขายมากที่สุดนั่นเองในส่วนของ3อันดับแรกนะคะตอนนี้ลูน่าก็อย่างที่เราเห็นค่ะดันขึ้นมาแล้วนะคะอยู่ระหว่าง3นะคะตอนนี้อยู่ระหว่าง31กับ32นะคะนั่นก็คือราคาสถานการณ์ณตอนนี้ค่ะเพื่อนก็วิ่งอยู่ระหว่าง31 32นะคะราคาสูงสุดวันนี้ก็คือ33และดิฉันก็เชื่อว่าน่าจะยังคงวิ่งต่อไปในช่วงของโซนเอเชียค่ะเพราะวันนี้มีการแบ่งปันในเรื่องของ การอัปเกรด Blockchain ด้วยนั่นเองและก็ข่าวดีต่างๆที่ dev ต่างๆพยายามที่จะดึงนะคะโครงการอื่นๆเข้ามาเชื่อมต่อกับ Blockchain ของ Luna นั่นเองเมื่อมีการอัปเกรด Blockchain เสร็จนะคะเดี๋ยวเราไปดูข่าวสารนี้กันค่ะนอกจากนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูข่าวเรื่องกลต.สักเล็กน้อยค่ะเนื่องจากกลต.ตั้งแต่ปีที่แล้วก็มีการประกาศให้กลุ่มนะคะบริษัทต่างๆค่ะที่ให้บริการสินทรัพย์ดิจิตอลให้มายื่นจดทะเบียนหรือมาขออนุญาตให้ถูกต้องค่ะเมื่อปีที่แล้วนะคะในปีนี้บริษัทไหนไม่ได้ยื่นจดหรือไม่ทำเขาก็ทยอยฟ้องนั่นเองนะคะวันนี้บริษัทหนึ่งค่ะก็คือ เพพายเขาก็ปฏิบัติตามนะระบบระเบียบนั่นเองก็เป็นเจ้าแรกหรือไม่ในข่าวนี้บอกว่าเป็นเจ้าแรกในการที่ไปยื่นรายการนะคะปฏิบัติตามกฎระเบียบของกลต.นั่นเองไปยื่นแสดงสินทรัพย์ดิจิตอลนะตามระเบียบนะคะเพื่อให้รู้ว่าเขาถือสินทรัพย์ของลูกค้าจำนวนเท่าไหร่บ้างนะคะนี่ก็เป็นกระแสข่าวออกมานะคะว่าตอนนี้กลต.ก็เริ่มที่จะเข้มงวดกับผู้ให้บริการตลาดผู้ให้บริการคริปโตต่างๆอย่างที่เราเห็นมีการฟ้องร้องคดีนั่นเองนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่ดิฉันนำมาแบ่งปันความคืบหน้าในสถานการณ์ตลาดโลกค่ะ เรามาดูนะคะนี่ก็คืออารมณ์นักลงทุนค่ะอยู่ที่52ค่ะนักลงทุนไม่ได้กลัวนะคะเริ่มขยับขึ้นมาแล้วนะคะนี่ก็คือกราฟที่ชุมชนมีการแบ่งปันกันค่ะว่าตอนนี้ค่ะลูน่าเนี่ยย้อนกลับไปที่ประวัติศาสตร์อีกครั้งค่ะเราจะเห็นนะคะว่าราคาลูน่าช่วงนี้คือการล่มสลายค่ะและก็ดีดลงมาต่ำสุดเลยดีดลงมาต่ำและก็มีคนช้อนซื้อค่ะก็พุ่งขึ้นมานะคะพุ่งขึ้นมาและก็พักตัวตอนนี้พักตัวยาวเลยนี่คือพักตัวรอบแรกเดือนกว่าค่ะยาวและก็ดันขึ้นอีกเล็กน้อยหลังจากนั้นก็พักตัวยาวตรงนี้ค่ะยาวเนี่ยใช้เวลา2เดือนกว่าและก็มีการ พุ่งขึ้นและก็กลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อนนี่คือราคาที่มีการพุ่งขึ้นครั้งแรกแล้วก็ย่อยาวมาจนถึงปัจจุบันค่ะ เห็นว่าราคาลูน่ากลับมาที่เดิมในโซนนี้หรือไม่ก็ลองไปวิเคราะห์ดูเป็นจังหวะโอกาสเก็บของหรือไม่ก็ดูเอาค่ะเพราะหากมันมีการดันขึ้นแล้วโอกาสนี้อาจจะไม่กลับมาอีกหรือไม่ตรงนี้ก็ต้องดูนะคะดิฉันก็เป็นแค่การวิเคราะห์เท่านั้นนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอาจจะยังดาวลงต่อก็ได้นะคะเพราะมันยังมีปัจจัยเรื่องเศรษฐกิจตัวเลขอีกนะคะฉะนั้นก็ต้องบริหารจัดการทางการเงินเราค่ะหากใครจะเก็บของก็ต้องใช้หลัก DCA เท่านั้นนะคะอย่าใช้เงินก้อนทีเดียวค่ะอย่างท่านนี้ค่ะเป็นทวิตปาวานบอกว่าลูน่าค่ะเมื่อปีที่แล้วค่ะมันเป็นราคาตามนี้ปีนี้มันย้อนประวัติศาสตร์อีกนะได้เขย่าโลกคริปโตอีกครั้งกลับมาที่เดิมของมันอีกนะคะก็คือกลับมาที่ 28 29 ราคาไทยอย่างที่เราเห็นค่ะ ถ้าราคาดอลลาร์ก็คือกลับมาที่ 0 4 ตัวอีกครั้งนั่นเองนะคะ เขาบอกว่าเนี่ยจังหวะนี้เป็นจังหวะทุ่มเงินเข้าไปเก็บเลยนะคะ เด็กน้อยที่มั่งคั่งร่ำรวย คุณอยากมั่งคั่งร่ำรวย คุณต้องทุ่มเงินไปเก็บนะคะ ดิฉันบอกก่อนนะคะ ดิฉันไม่ได้แนะนำให้ซื้อนะคะ ไม่ได้แนะนำให้ทุ่มเงินนะคะ เพราะไม่มีใครตอบได้ค่ะ ว่ามันจะดาวลงต่ออีกหรือไม่ให้เราใช้หลัก DCA เท่านั้นค่ะนะเราไปดูข่าวนี้ต่อค่ะ ท่านนี้ก็มีการแบ่งปันว่านะคะ ท่านนี้เป็นทีมงานของ Terra Label นะคะ เขาก็มีไปนะคะไปพูดจาเจรจากับนะผู้เครือข่ายอื่นๆนั่นเองในเรื่องของคู่ซื้อคู่เทรดนะเพื่อให้นะคะ Luna Classic USTC ค่ะมีคู่เทรดมากขึ้นค่ะ เพื่อให้มาเชื่อมโยงกับ Blockchain Luna Classic เมื่อมีการอัปเกรดเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็เป็นการ แจ้งบอกชุมชนว่าตอนนี้เขาได้มีการเจรจากับเหรียญใหม่ค่ะ เพื่อที่จะเพิ่มคู่เทรดให้กับ USTC ค่ะนะเพราะหากยิ่ง USTC มีการคู่เทรดมีการซื้อขายมากเท่าไหร่ มันจะช่วย burn ช่วยเผาให้กับ Luna Classic ได้ในอนาคตนั่นเองนะคะ เราไปดูข่าวนี้ต่อท่านนี้ก็มีการแบ่งปันเรื่องข้อเสนอใหม่เรื่องการอัปเกรด Blockchain Luna เป็นเวอร์ชัน 2.01 ค่ะนะนี่ก็มีการแบ่งปันจากชุมชนค่ะ ส่วนท่านนี้ก็มีการทวิตแบ่งปันเรื่องโปรเจกต์ที่เขาเปิดผ่านบล็อกเชนเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับแพลตฟอร์มเกม แพลตฟอร์ม NFT ค่ะ และก็เหรียญใหม่ที่เขาสร้างผ่านบล็อกเชน Luna Classic นั่นเองที่มีการเปิดผ่านโหวตไปแล้วนะคะ และตอนนี้เขาก็กำลังสร้างคอลเลคชันนะคะ เกี่ยวกับแพลตฟอร์มของเขาอยู่นะคะ เขาก็มีการอัปเดตเร็วๆนี้นะคะ จะเกิดขึ้นในบล็อกเชนของ Luna Classic เกี่ยวกับ Terra Token นะคะ และจะช่วย burn Luna นั่นเองนะคะ เราไปดูข่าวนี้ต่อค่ะ ข่าวนี้ก็มีการเคลื่อนไหวนะคะ ท่านนี้ก็เป็นชุมชนของ Luna Classic ก็เคลื่อนไหวว่า Luna down ลงค่ะ เขาเข้าไปเก็บถึง 100 ล้าน Luna Classic นะคะนะนี่ก็คือสิ่งที่เขาแบ่งปันว่าเขาเพิ่งซื้อเสร็จค่ะ ซื้อ Luna เรียบร้อยแล้ว 100 ล้าน ช่วงราคา 04 ตัว 83 ค่ะนะนี่ก็คือสิ่งที่เขาแบ่งปันสนุกกับการซื้อไปช่วงนี้โอกาสดีเพราะอะไร Luna อยู่ระหว่างอัปเกรดค่ะ เรารู้อยู่แล้วว่า Luna มีโปรเจกต์อะไรกำลังจะมา AI กำลังจะมาค่ะ และอะไรอีก Repeg กำลังจะมาค่ะ และก็อัปเกรดกำลังจะเทียบเท่า Luna เวอร์ชัน2 อัปเกรดกำลังที่จะสู่โลกจักรวาลโลกภายนอกได้นั่นเองนะคะ นั่นก็คือโปรเจกต์ใหญ่ๆของ Luna Classic กำลังจะโตเป็นสาวแล้วนะคะ Luna กำลังจะโตเป็นสาวและกำลังจะหาคู่แต่งงานในอนาคตนะคะ นั่นก็คือสิ่งที่ดิฉันเปรียบเทียบนะคะ จากเด็กน้อย ลูน่านะคะ นี่ก็คือสิ่งที่ชุมชนมีการแบ่งปันนะคะว่า คอสมอนมันเป็นโลกจักรวาลใหญ่โตค่ะ มีเครือข่ายโครงการเยอะแยะมากมาย หากลูน่าอัปเกรดเสร็จ เราสามารถเชื่อมต่อโลกจักรวาลโลกภายนอกได้เยอะแยะมากมายค่ะ เราจะไปเชื่อมต่อกับโปรเจกต์ไหนบล็อกเชนไหนเยอะแยะให้เราเลือกค่ะ ซึ่งเราสามารถสร้างเศรษฐกิจ นะในบล็อกเชนลูน่าได้ค่ะ หากเราเปิดประตูรับ และเชิญจักรวาลภายนอกเข้ามาร่วมจอยกับเครือข่ายของเราค่ะ ฉะนั้นเขาเลยบอกว่าให้เรามาเรียนรู้โปรเจกต์ของเราค่ะ ตอนนี้เราต้องเรียนรู้ว่าลูน่าไม่ใช่แค่ เป็นเหรียญมินไม่ใช่แค่เหรียญที่ตายแล้ว แต่เรากำลังเชื่อมต่อโลกภายนอกเรากำลังนะกำลังจะเป็นที่หนึ่งหรือไม่ตรงนี้ก็เป็นการกล่าวของดิฉันนะคะ จับตาดูเพราะเราไม่เหมือนคนอื่นตรงที่เรากำลังจะมี AI นะคะ เราไปดูข่าวนี้ต่อค่ะ ข่าวนี้ก็มีการพูดถึงนะคะว่าช่วงที่ลูน่าดาวลงปรากฏว่านะคะ มีการนำเหรียญไป staking ค่ะถือระยะยาวพุ่งขึ้นมาถึง 14.13% ค่ะ ไปถึง 6,000 billion ค่ะ 6,000 ล้าน billion นะคะ เพื่อนๆทะลุขึ้นมาสูงกว่าเมื่อวานนะคะ เมื่อวานนี้ยังเป็น 5,000 ล้าน billion อยู่เลยนะคะ วันนี้ก็ขึ้นมาอีกนะคะ ส่วนข่าวนี้แจ้งว่ามีข่าวลือความลับอยากจะบอกชุมชนว่านะ USTC ค่ะ จะเปลี่ยนไป 1 ดอลลาร์ค่ะ โดยจะมีการช่วยเหลือจากกระดานเทรดค่ะนะในอีก 2 สัปดาห์ข้างหน้าจะเป็นจริงหรือไม่ก็ต้องจับตาดูค่ะนะและจะทำให้นะ USTC พุ่งหรือไม่เพราะหาก USTC พุ่งก็อาจจะทำให้ลูน่าพุ่งตามด้วยนั่นเองนะเรามาดูข่าวนี้ค่ะ ข่าวนี้ก็มีการแบ่งปันจากชุมชนข้อเสนอที่เปิดโหวตอยู่ นั่นก็คือข้อเสนอ 11511 ค่ะ เกี่ยวกับการอัปเกรดบล็อกเชน Luna Classic เป็นเวอร์ชัน 2.0.1 นะ เพื่อรองรับ Cosmos นั่นเองอัปเกรด Cosmos SDK ค่ะเพื่อนนะและก็เทียบเท่ากับ Luna เวอร์ชัน2 เป็นการปรับปรุงบล็อกเชนของเราด้วยเงินฝากเริ่มต้นขั้นต่ำสำหรับข้อเสนอนี้ อัปเกรด Cosmos SDK นะคะ Tendermint และปรับปรุงความสามารถในการ บำรุงรักษาโค้ดนะคะ โดยจะมีการอัปเกรดนะคะ ปิดระบบเพื่ออัปเกรดและเซตระบบในวันที่ 17 พฤษภาคมเดือนนี้นะคะเพื่อนนั่นคืออาจจะเป็นการปั๊มใหญ่ของลูน่าหรือไม่นะคะ อาจจะเป็นการปั๊ม 1,000x 100x ก็ได้นะคะ นี่คือการกล่าวของดิฉันนะคะ บอกก่อนนะคะ เป็นแค่การกล่าวนะคะดิฉันก็คาดการณ์ว่าลูน่าอาจจะปั๊ม ราคาในเดือนนี้ค่ะพุ่งขึ้นนะคะ แต่อาจจะ down ลงไปก่อนหากตัวเลขเศรษฐกิจในวันพรุ่งนี้อาทิตย์นี้ประกาศออกมาไม่ดี ก็อาจจะทำให้ลูน่า down ลงต่ำกว่าณราคาตอนนี้ได้นะคะ อาจจะไปต่ำกว่านี้ได้นะคะ และหลังจากนั้นก็จะดีดขึ้นพุ่งขจีเลย นั่นคือการวิเคราะห์การทำนายของดิฉันเท่านั้นนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่ดิฉันวิเคราะห์ค่ะ เรามาปิดท้ายด้วยข่าวนี้ค่ะ ข่าวนี้ก็เป็นชุมชนเช่นเดียวกัน ก็แบ่งปันข้อเสนอใหม่ที่เปิดโหวตและเขาก็จะโหวต yes ก็คือข้อเสนอการอัปเกรด Blockchain เพื่อเทียบเท่านะคะคอสมอนรองรับนะคะโลกจักรวาลนั่นเองนะคะ และก็นะคะ เป็นสิ่งที่ โครงการลูน่าจะเชื่อมต่อภายนอกได้มากขึ้นนะคะเพื่อนนี่ก็คือข่าวสารสำหรับคลิปในวันนี้ที่ดิฉันนำมาแบ่งปันนะคะในเรื่องของลูน่าคลาสสิกค่ะ วันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ดิฉันก็พยายามที่จะทำข่าวให้สั้นที่สุดนะคะ และหากอ่านสะกดภาษาไทยภาษาอังกฤษอะไรผิดพลาดต้องขออภัยไว้ล่วงหน้านะที่นี้ก็ฝากให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ จะขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ วันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้นะคะ ปิดท้ายด้วยพลังจิตดีๆค่ะ อารมณ์คืออนาคตของเราเสมอนะคะ เราเป็นนักลงทุนค่ะ อยู่กับการเงินอยู่กับการตัดสินใจอยู่กับภาวะอารมณ์นะคะ หากเรานะคะ ลงทุนไม่มีสติหรือไม่ควบคุมอารมณ์เราในช่วงตลาดผันผวนนะคะ เราก็จะถูกตลาดควบคุมนะคะ จะถูกจิตวิทยาของตลาดค่ะ ฉะนั้นสิ่งสำคัญก่อนที่เราจะตัดสินใจ ซื้อหรือขายให้ตั้งสติก่อนค่ะนะก็คือทำสมาธิก่อนนั่นเอง และทบทวนความรู้ของเราค่ะ ใช้ความรู้ที่เราศึกษาเรียนมาไม่ว่าจะอ่านหนังสือนะคะ มาประกอบในการตัดสินใจเสมอค่ะ วันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ